ไม้ไผ่อะไรซางหม่นนะ อันนี้ถุงแบบถุงเล็กนะเราดูดิมาดูมาดูความความอ่าแข็งแรงของเขาก่อนมามาชัดๆหน่อย นี่ก็ทำมานานแล้วครับอ่าแต่ว่ามันพักไว้ทั้งสองคืน กว่าจะมาถึงนี่เดินทางมาจากสวนเรานี่สองคืนนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช มาส่งไผ่ซางหม่นครับนี่นี่ที่ส่งแล้ว ตรงนี้อ่ามารู้จักกับใหญ่พร้อมพิทักษ์หน่อย อันนี้ท่านนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าผมคือ ใหญ่พร้อมครับ
ใหญ่พร้อมเดิมเคยเป็นผู้ใหญ่เหรอ
อดีตก็เป็นผู้ใหญ่บ้านจาก
อ๋อและตอนนี้เกษียณแล้ว
อำเภอพิปูน
เหรอ
หมู่หก อำเภอพิปูน
เหรอ
เป็นผู้ใหญ่ก็อยู่ในตำแหน่งก็สามสิบเอ็ดปีสิบเดือน
สามสิบเอ็ดปีและตอนนี้มันหมดอายุไป
ตอนนี้ก็เกษียณ
อ๋อเกษียณไปตอนนี้ขออนุญาตถามอายุซะหน่อยหกสิบห้าเจ็ดสิบหรือเท่าไหร่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งยังแข็งแรงนะ อ่าตอนนี้มาอยู่ตรงนี้เขาเรียกตำแหน่งนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยรู้
เอ่อเขาเรียกว่าบ้านสำโรง
บ้านสำโรง
บริเวณตรงนี้ก็เป็นคลองราช คลองคลองเป็นโครงเป็นโครงการพระราชดำริ
คลอง เนี่ยนะ
รเก้าครับ
คลองนี้มันไปไหนเนี่ยมันไปไหนเนี่ยเป็นน้ำจืดหรือไงเนี่ย
เอ่อตรงนี้มันเป็น
น้ำกร่อย
น้ำกร่อยไปออกทะเล
เอาน้ำกร่อย อันนี้ออกทะเลเลยเหรอ
ออกทะเล
อ้าวน้ำเนี่ยนะ
ตรงนี้เป็นคลองคลองเพื่อที่จะระบายน้ำ
ออกทะเล
น้ำเปรี้ยวน้ำพวกเนี้ย
น้ำเปรี้ยวออกทะเลไปอ่าตรงนี้คลองสำโรงนะ
คลองสำโรง
ทีนี้มันมีโครงการที่ลุงมาส่งไผ่เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าไผ่ซางหม่นเอามาดูหน่อยครับ
อ่าใช่ได้
ผู้ที่จะ ดูแลแต่ว่าผู้ใหญ่ก็เลยมาช่วยด้วยอดีตผู้ใหญ่ใหญ่พร้อมมาช่วยด้วย
ใช่ใช่ต้องการปรับภูมิทัศน์บริเวณอ่า
จะปรับภูมิทัศน์คือให้มันสวยงาม
อ่าใช่ใช่ใช่
เท่าที่ฟังดูนี่เขาจะปลูกระยะ สามเมตรมั้ง
สามคูณใช่
สามคูณสี่เนาะ
สามคูณสี่
เอ่อต้นนี้สามสามสามแล้วก็กว้างสี่เมตรเนี่ยไล่ไปเรื่อยอย่างนู้น
สี่เมตร เพื่อที่จะให้เป็นทรงแบบรูปทรงอุโมงค์
เป็นอุโมงค์เป็นอุโมงค์นะอ่าก็หลังจากนี้เราลองไล่ไปดูเลยพอดีวันนี้เรามาส่งนี่มันเป็นงานลอยกระทงกำลังเขากำลังทำกันโน่นโน่นไล่ไปดูหน่อย
กำลังเตรียมงานอยู่
อ่า กำลังเตรียมงานกันอยู่งานลอยกระทงแต่ว่า
ไม่มีกิจกรรมแต่ว่าเราให้ลอยกระทงอย่างเดียว
อ่าก็คือแบบง่ายๆ
ใช่
ไม่มีการลื่นเริงพูดง่ายนะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่คนไทยเราก็
อ่าประสงค์นิกรก็ก็ก็ต้องเขาเรียกว่าตามตามไอ้นี่ไป
อ่า ต้องต้อง ตามตามประเพณีตามวัฒนธรรม
อ่ะ ตามประเพณีไปแต่ว่าตอนนี้เรามาดูไม้ไผ่ซะหน่อยอันนี้เรามาส่งเนี่ยกลุ่มนี้เราเราให้เห็นแล้วนี่ไม้ไผ่อะไรซางหม่นนะ อันนี้ถุงแบบถุงเล็กนะเราดูดิมาดูมาดูความความอ่าแข็งแรงของเขาก่อนมามาชัดๆหน่อยนี่ก็ทำมานานแล้วครับ อ่าแต่ว่ามันพักไว้ทั้งสองคืน กว่าจะมาถึงนี่เดินทางมาจากสวนเรานี่สองคืนนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่เดินทางมาประมาณใกล้ๆพันโลไม่ถึงเดียวมันใกล้ๆ
ไม่ถึงดี
ใกล้ๆมาเดินทางมาไกลแต่ว่าก็ก็สภาพก็ยังสดชื่นอยู่นะครับนี่
ใช่ใช่
อ่าทีนี้ อ่าใหญ่พร้อมเนี่ยมาตรงนี้มันห่างจากบ้านตัวเองอยู่พิปูนใช่ไหมเนี่ย
ครับประมาณร้อยกว่ากิโล
เออแล้วมาช่วยงานเขาทำอะไรลองบอกให้ฟังหน่อย
แต่ตอนแรกก็กำนันก็ขอแรงว่ามาช่วยไอ้สร้างซุ้ม ที่ทำการของกำนันเพราะว่ากำนันก็ได้ตำแหน่ง รับตำแหน่งกำนันใหม่
มาทำซุ้มเป็นเป็นไม้หรือไง
อ่ามาทำซุ้ม เป็นไม้ทั้งไม้ทั้งซุ้มและทั้งหลังเนี่ย
เหรอเป็นเป็นแสดงว่าใหญ่พร้อมนี่เกี่ยวกับเรื่องของอ่าช่างหรืออย่างเงี้ย
ใช้ไม้ต้นตะเคียนทอง ตรงนี้ก็ชอบอยู่
ช่างไม้เหรอ
ใช่
อ๋อ คือรับงานทำช่างไม้
ช่างไม้
อ๋อแล้วอยู่ละแวกใกล้ๆนี่แหละรับได้หมด
ใกล้ๆนี่แหละอยู่ใกล้ๆนั่นก็ใกล้หลังหลังใกล้ๆอยู่แถวนี้อยู่ใกล้ๆ
อ่ารับงานช่างไม้อยู่อ่าโอเควันนี้ก็ได้เห็นตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเราอาจจะเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดมันได้มีมาผ่านทางนี้เราก็ขอจะมาแวะชมว่าอ่าหลังจากปลูกไปแล้วมันสวยงามขนาดไหนอ่าทีนี้ถ้าเกิดใครได้มาเห็นหรือว่าได้อยู่ละแวกไม่ไกลเนี่ยอ่าช่างพร้อมเอ็มใหญ่พร้อมลองบอกเบอร์หน่อยสิบอกเบอร์แชร์ได้ใช่ไหมบอกไปได้เนาะ บอกหน่อย
ครับครับก็ก็เอ่อแชร์เบอร์ก็ก็
เบอร์ของตัวเองอ่ะ
เอ่อของผมก็เนี่ยอยู่อยู่ใน
ทีนี้สำคัญจำได้ไหมล่ะ
ก็ก็ก็เบอร์ที่
อ่ะลองว่า
ที่ของผมเองใช่ไหมก็ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เอ่อสามสองศูนย์ ห้าสี่ แล้วก็อีกเบอร์นะครับ
อ่ะ
ศูนย์แปดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่าเผื่อใครอยู่ไม่ไกลละแวกนี้อยากมาชมบางทีถามใหญ่พร้อมก็ได้เพราะว่าพอดีกำนันที่อยู่ละแวกนี้พอดีท่านไม่ได้มาเขายุ่งอยู่ก็เลยเอาท่านที่มาช่วยงานนี้บอกไปแล้วกัน
ใช่ พอดีน้องชายผมก็เออชำนาญการเรื่องไม้ไผ่อยู่ด้วย
อ้าวน้องชายชื่ออะไร
ปรีดีพิทักษ์
ฮ่าปีดีพิทักษ์นี่โอ้ลุงกรมรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักลุงหรือเปล่านะเพราะคนดังเขาทำพวกไผ่สวยงามเยอะ
อ๋อ อ่าใช่ใช่
คนนั้นนะทำอะไรคนนั้น
เยอะเยอะ อ่าปรีดีใช่ไหมอ่าที่บ้านก็จัดสวน
อ่า จากสวนเหรอ
จัดสวนนะจัดสวนเอ่อสวนหย่อมพวกนี้สวนหินอะไรต่างๆแล้วก็สวนเป็นสวนไม้ไผ่
ไม้ไผ่ด้วย
สวนไม้ไผ่แล้วก็ เอ่ออีกอาชีพหนึ่งก็เรื่องไอ้เรื่องเครื่องรางของขลัง
เครื่องรางของขลังเขาก็ดังอยู่
เขาก็รู้จักกันทั่วเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นักเลงพวกนักเลง
อ่านักเลงนักเลงเครื่องรางของขลัง
พวกนั้นก็ไอ้ ใช่ใช่
อ่าแต่เป็นพี่ชายแท้ๆเลยมีมีพี่น้องกันกี่คนครับนี่
มีพี่น้องทั้งหมดหกคน
อ่าคนนี้คนที่เท่าไหร่ครับนี่
อ่าคนพี่
คนพี่โตเลย
คนโต
แล้วปีดีนี่คนที่เท่าไหร่
ปรีดีเป็นคนที่สาม
คนที่สามนะอ่าเดี๋ยวเราจะได้ไปโม้ได้ว่าเอ้ยเจอพี่ชายใหญ่แล้วอ่ะแต่ว่าปีดีพิทักษ์กับลุงเนี่ยเป็นเพื่อนกันในเฟซแต่พูดตรงๆยังไม่เคยคุยกันต่อหน้าหรอก
อ๋อใช่ใช่
แต่เป็นเพื่อนกันในเฟซ
ถือว่าผมก็ได้เปรียบหน่อย
อ่า อ่าได้เจอกันแล้ว
<laughs> ได้ได้เจอกัน
ได้เจอกันแล้วนะ
ได้เจอตัวจริงนะ
อ่าต้องขอขอบคุณอ่ ท่านกำนันกำนันอะไรไม่รู้เนี่ยเราจะได้เอ่ยชื่อเท่าไหร่
กำนันสมศักดิ์หนูยิ้มซ้าย
นะ กำนันสมศักดิ์หนูยิ้มซ้ายอ่าที่ได้
ยิ้ม หมู่หมู่ที่เก้านะ
หมู่ที่เก้านะก็ได้นี่นี่ได้
หมู่ที่เก้าตำบลทรายขาว
ได้ได้เอาไม้ไผ่มาเพื่อให้มาสร้างความร่มรื่นเป็นภูมิทัศน์ปรับภูมิทัศน์ของสายน้ำตรงนี้นะครับก็ขอขอขอบคุณนะครับยังไงแล้วถ้ามีโอกาสลุงก็จะมาดูมาติดตามกันต่ออ้าวขอบพระคุณนะครับ
ครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ